สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 เมษายน ปีพุทธศักราช 2568 โดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีจีนอีกเป็น 125% นะครับ ในขณะที่ ลดภาษีให้กับประเทศส่วนใหญ่ลงเป็น 10% รอผลของเจรจา 90 วัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในวันพุธได้ออกมาประกาศนะครับ ลดอัตราภาษีใหม่สำหรับสินค้านำเข้า จากคู่ค้าส่วนใหญ่ของสหรัฐลงเหลือ 10% นะครับ แล้ว ช่วงระหว่างนี้ กับอีก 90 วันข้างหน้า จะมีการเจรจากันระหว่างทีมงานของทางด้านสหรัฐอเมริกาและประเทศ คู่ค้านะครับ เพื่อที่จะ ลด ช่องว่างการขาดดุลการค้าที่ทาง โดนัลด์ทรัมป์กล่าวหาว่าประเทศต่างๆทั้งหลายเอาเปรียบ ทางด้าน สหรัฐ แต่ในขณะเดียวกันนะครับทรัมป์ก็ประกาศขึ้นภาษี จีนอีกนะครับจาก 104% เป็น 125% หลังจากที่ จีนตอบโต้สหรัฐอเมริกาอย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับในลักษณะตาต่อตา ฟันต่อฟันเลยทีเดียวนะครับ โดย ประกาศ ขึ้นกำแพงภาษีสินค้านำเข้าจากทางด้านสหรัฐอเมริกา จากอัตรา 34% เป็น 84% โดนัลด์ทรัมป์โพสต์บนโซเชียลมีเดียว่า เขากำลังเพิ่มภาษีสำหรับสินค้านำเข้าจากจีนเป็น 125% มีผลทันทีเนื่องจากการขาดความเคารพ ที่จีนนะครับแสดงต่อตลาดโลก ทาง จีนเองนะครับมีท่าทีที่แข็งกร้าวนะครับไม่ยอมทรัมป์เหมือนกันเพราะรู้ดีนะครับว่านโยบายกำแพงภาษีที่ทรัมป์ประกาศในวันที่ 2 เมษายนโดยบอกว่าเป็นวัน ปลดแอกนะครับ แห่งชาติ ว่าเป็นนโยบายที่พุ่งเป้าไปที่จีนโดยเฉพาะและจีนจะไม่ยอม ให้นโยบายของทรัมป์ขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของจีน สหรัฐกับจีนเป็นคู่ค้าที่ มีการ ค้ากันนะครับและต่างตลาดของแต่ละฝ่ายต่างก็มีความสัมพันธ์ ด้วยกันนะครับแต่ว่าจีนได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐค่อนข้างที่จะมากนะครับประมาณ 200,000 กว่าล้านเหรียญและนี่คือสิ่งที่ทรัมป์ต้องการที่จะลด การขาดดุลการค้านี้นะครับโดย ต้องการที่จะกดดันให้จีนซื้อสินค้าจากทางด้านสหรัฐขึ้นรวมทั้ง ปรับอัตราแลกเปลี่ยน ของ ค่าเงินหยวนให้แข็งค่าขึ้น เพื่อที่จะขายสินค้า ได้น้อยลงนะครับรวมทั้งทรัมป์จะพยายามหาทางปลดหนี้ของรัฐบาลสหรัฐที่ตอนนี้ไม่มีทางนะครับที่ชำระคืนได้ตอนนี้หนี้ของรัฐบาลสหรัฐพุ่งเกินระดับ36ล้านล้านเหรียญไปแล้วทรัมป์มีแผนนะครับที่จะให้เจ้าหนี้ต่างๆทั้งหลาย มาพูดคุยเพื่อจะปรับโครงสร้างหนี้โดยเปลี่ยน พันธบัตรที่เจ้าหนี้ถือครองอยู่ที่มีอายุระยะสั้นเป็นอายุระยะยาวแทนอาจจะเป็น50ปีหรือว่า100ปีนะครับนี่คือเกม การเงินของทรัมป์ที่ดำเนินไปควบคู่กับเรื่องของกำแพงภาษี ประเทศใดก็ตามที่ดำเนินตามนโยบาย ต่างประเทศหรือว่านโยบายเศรษฐกิจที่ทางวอชิงตันหรือทางโดนัลด์ทรัมป์เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับ ก็จะไม่ต้องเจอกำแพงภาษีแต่ว่าสิ่งที่จะตามมา ก็คือการถูกบีบนะครับให้ซื้อสินค้าจากทางด้านสหรัฐเพิ่มรวมทั้งเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนและเรื่อง ของการ ปรับโครงสร้างหนี้ที่จะตามมาทรัมป์บอกว่าตอนนี้มีมากกว่า75ประเทศนะครับได้ติดต่อ เข้ามาหาทางเจ้าหน้าที่สหรัฐเพื่อขอเจรจา หลังจากที่เขา เปิดเผยภาษีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดัชนี ตลาดหุ้นนะครับพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในวันพุธหลังจากการประกาศของทรัมป์ พลิก กลับจาก4วันของการขาดทุนนะครับ ดัชนี S&P 500 ซึ่งเป็นดัชนีอ้างอิงพุ่งขึ้น 7% ซึ่งถือว่าเป็นการตีกลับนะครับเพิ่มขึ้นในวันเดียวที่ใหญ่ที่สุดในรอบ5ปีเลยทีเดียว เมื่อถูกถาม ในภายหลังเกี่ยวกับเหตุผลของการตัดสินใจ เปลี่ยนใจนะครับของทรัมป์ทรัมป์บอกกับผู้สื่อข่าวว่าผมคิดว่าผู้คนกำลังกระโดดออกนอกลู่นอกทางไปหน่อยพวกเขากำลังตื่นเต้นคุณรู้ไหมพวกเขากำลังตื่นเต้นนิดหน่อยกลัวนิดหน่อยทรัมป์กล่าวที่ทำเนียบขาว ส่วนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบสเซนต์อ้างกับผู้สื่อข่าวว่าทรัมป์ตั้งใจมาตลอดที่จะชะลอภาษีที่ครอบคลุม อย่างกว้างขวางนะครับที่ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นี่คือกลยุทธ์ของทรัมป์มาตลอดเบสเซนต์กล่าวที่ทำเนียบขาวซึ่งเจ้าหน้าที่รวมถึง ตัวเขาเองได้ปฏิเสธมานานหลายวันแล้วว่าภาษีจะถูกระงับในวันที่ 2 เมษายนทรัมป์กล่าวว่าเขา กำหนดภาษีขั้นต่ำสุดนะครับหรือว่าพื้นฐานนะครับ 10% สำหรับสินค้านำเข้าจากกว่า180 ประเทศ สินค้านำเข้าจากกลุ่มย่อย90ประเทศจะต้องเผชิญกับ ภาษีตอบโต้ที่มีผลบังคับใช้ในวันพุธนะครับอัตราภาษีเพิ่มขึ้นเหล่านี้มีตั้งแต่ต่ำสุด 11% ไปจนถึงสูงสุดที่ 50% มีไม่กี่ประเทศนะครับที่กล้าตอบโต้โดนัลด์ทรัมป์ในสงครามการค้าครั้งนี้นะครับมีเพียงแต่ แคนาดาเท่านั้นนะครับที่ตอบโต้ กำหนดกำแพงภาษี 25% สำหรับสินค้านำเข้าของสหรัฐมูลค่าประมาณ 50,000 กว่าล้านเหรียญ เม็กซิโกก็มีแผนการตอบโต้แต่ว่ายังไม่ได้มีการประกาศส่วนสหภาพยุโรปนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยแล้วนะครับพร้อมที่จะมีการตอบโต้กำแพงภาษีกับสหรัฐที่แข็งกร้าวที่สุดนะครับ ก็คือจีนนั่นเองนะครับที่ออกมาแสดงท่าทีที่ ไม่ยอมทรัมป์โดย มีการประกาศในวันพุธว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสหรัฐ 84% และแบน 12 บริษัทของทางด้านสหรัฐนะครับไม่ให้มามีส่วนเกี่ยวข้องในการ ซื้อขายนะครับหรือว่านำเข้าสินค้าจากทางด้านจีนนะครับหรือว่าห้ามไม่ให้ทำการค้ากับบริษัทจีน โดย มาตรการตอบโต้ล่าสุดของปักกิ่งเกิดขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ ตัดสินใจเพิ่มภาษีตอบโต้สำหรับสินค้าจากจีนเป็น 84% นะครับจากเดิม 34% นี่คือการโต้กันไปโต้กันมายังไม่หยุดนะครับต้องดูว่าเมื่อทรัมป์นะครับลากกำแพงภาษีของจีนขึ้นไปเป็น 125% จีนจะลากขึ้นไปสู่ระดับเท่าไหร่นะครับจาก 84% นะครับในอัตรานี้พูดง่ายว่าทั้งสองประเทศไม่ต้องค้าขายกันนะครับเพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ ผู้บริโภคจะมีกำลังซื้อนะครับถ้าหากว่าราคาสินค้าเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว แบบนี้ คณะกรรมการภาษีศุลกากรแห่งสภา แห่งรัฐนะครับซึ่งเป็น คณะรัฐมนตรีของประเทศจีน มีการระบุในแถลงการเมื่อวันพุธว่าการ ตัดสินใจ ของสหรัฐที่จะยกระดับภาษีสำหรับสินค้าจากจีนนั้น ถือเป็นความ ผิดซ้ำผิดซ้ำผิดซาก นอกจากนี้ การขึ้นภาษีของสหรัฐเป็นการละเมิดสิทธิและผลประโยชน์ที่ชอบด้วยกฎหมายของจีนอย่างร้ายแรง ทำลายระบบการค้าผูกภาคีที่ยึดตามกฎเกณฑ์และบ่อนทำลายระเบียบเศรษฐกิจโลก เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของลัทธิ ฝ่ายเดียวนะครับนโยบายปกป้องผลประโยชน์และการบีบบังคับทางเศรษฐกิจนี่คือ แถลงการของจีน และในวันเดียวกันนั้นกระทรวงพาณิชย์จีนประกาศว่า จะเพิ่มรายชื่อนิติบุคคล สหรัฐ 12 ราย เช่น American Photonics และ Brink Drones เข้าไปในบัญชีการควบคุมการส่งออก ซึ่งมีผลห้ามส่งออกสินค้าที่ใช้ได้ทั้งสองทาง ก็คือทางความมั่นคงและทางพาณิชย์ นะครับไปยังบริษัทเหล่านี้ นิติบุคคลสหรัฐเหล่านี้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่อาจเป็นอันตรายต่อความมั่นคงแห่งชาติและผลประโยชน์ของจีน โดยเน้นย้ำว่าไม่มีผู้ส่งออกใดสามารถ ฝ่าฝืนกฎดังกล่าวได้ ในการตอบคำถามสื่อเกี่ยวกับภาษี 104% ของสหรัฐที่มีต่อจีน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนหลินเจี้ยนกล่าวว่าเราจะไม่ยอมให้ใครมาแย่ง ชิงสิทธิอันชอบธรรมในการพัฒนาของประชาชนชาวจีนเราจะไม่ยอมทนต่อความพยายามใดๆที่จะทำลายอธิปไตย ความมั่นคงและผลประโยชน์ด้านการพัฒนาของจีน หลินเจี้ยนนะครับเน้นย้ำต่อไปว่าเราจะยังคงดำเนินมาตรการที่เด็ดเดี่ยว และเข้มแข็งต่อไปเพื่อปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ อันชอบธรรมของเรานะครับ นอกจากนี้เองนะครับที่ผ่านมา ทาง สหรัฐอเมริกาเองนะครับก็รู้สึกช็อกเหมือนกัน กับมาตรการการตอบโต้ของจีนเพราะไม่คิดว่าจีนนะครับจะ กล้านะครับในการที่จะ ดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวในลักษณะที่ตาต่อตานะครับ ฟันต่อฟันกับทางด้านสหรัฐอเมริกา ไปดูรายงานเกี่ยวกับ ตลาดพันธบัตรนะครับที่ค่อนข้างที่จะ ปั่นป่วนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ทางรัฐมนตรีกระทรวงการคลังสกอตต์เบเซนต์กล่าวในวันพุธว่าความโกลาหลในตลาดพันธบัตร เกิดจากผู้เล่นที่มี leverage สูง บางรายนะครับที่ประสบ การขาดทุน แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นความเสี่ยงของระบบนะครับเพราะว่าตลาดบอนด์สหรัฐถูกเทขายอย่างหนักเลยทีเดียว มีผลทำให้บอนด์ยิลด์ หรือว่าอัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกตินะครับแต่ว่าสกอตต์เบเซนต์บอกว่า มีเทรดเดอร์บางรายนะครับขาดทุนนะครับจากการ leverage leverage ก็คือการ ใช้เครดิต มหาศาลนะครับเพื่อที่จะไป ซื้อขายกันอย่างล่วงหน้านะครับ ทำให้เวลาทิศทาง ของตลาดบอนด์เคลื่อนไปใน ฝั่งตรงข้ามกับที่ เดิมพันเอาไว้เนี่ยจึงประสบกับการขาดทุน เขายังได้ออกคำเตือนใหม่บางประการต่อจีนขณะที่สงครามการค้า ระหว่างจีนกับสหรัฐทวีความรุนแรง มากขึ้นโดยระบุว่า จีนไม่ควรพยายามลดค่าเงินของตนและนโยบาย ทุกอย่างนะครับยังอยู่บนโต๊ะ หรือว่าทุกอย่างอยู่ในขอบเขตที่จะสามารถพิจารณาหรือตอบโต้ได้นะครับ น่าเสียดาย ที่จีนไม่ยอมมาเจรจาด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขา กระทำความผิดที่เลวร้ายที่สุดในระบบการค้าระหว่าง ประเทศเบเซนกล่าวนะครับก็บอกว่าในขณะที่จีน ส่งสินค้าออกไปยังตลาดสหรัฐ5ส่วนสหรัฐอเมริกาส่งสินค้าออกไปยังตลาดจีนเพียง1ส่วนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเองมันเป็นเรื่องของความไม่สมดุล เป็นเรื่องที่ไม่แฟร์กัน และในขณะเดียวกันสิ่งที่จีนไม่ควรทำในเวลานี้คือพยายามลดค่าเงินเพื่อหาทางออกจากสถานการณ์นี้นะครับพูดง่ายว่าไม่ต้องการให้จีนทำสงครามทางด้านการเงินควบคู่ไปกับสงครามทางด้านการค้าเพราะว่าการปรับอัตราแลกเปลี่ยนให้อ่อนค่าลง ก็จะเป็นการ กดดันให้ประเทศต่างๆทั้งหลายต้องลดค่าเงินของตัวเองลงเหมือนกันนะครับเป็น competitive devaluations ในสถานการณ์ของสงครามทางด้าน การค้า นะครับ มีนักยุทธศาสตร์ ทางด้านตลาดพันธบัตรได้เสนอทฤษฎีหลายประการเกี่ยวกับสาเหตุที่อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรพุ่งสูงขึ้นในสัปดาห์นี้ ท่ามกลางสิ่งที่บางคนเรียกว่าการเทขายอย่างหนักนะครับ มีบางคนสงสัยว่าจีนอาจจะเป็นผู้ที่ เทขายนะครับพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐดันให้บอนด์ยิลด์สูงขึ้นนะครับ เช่นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ10ปีของสหรัฐพุ่งขึ้น17 basis point นะครับในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์นะครับ ซึ่งเป็นการแกว่งตัวครั้งใหญ่ถึง34 basis point นะครับ จากระดับต่ำสุดที่ 3.87% ไปสู่ระดับสูงสุดที่ 4.21% นะครับ ในทำนองเดียวกันอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ30ปีพุ่งขึ้นอีก12 basis point ในวันอังคารนะครับ โดย ล่าสุดมีการซื้อขายที่ 4.72% แต่ว่าสกอตต์ เบเซนส์นะครับรัฐมนตรีคลังไม่เชื่อว่าจีนนะครับเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่เข้ามาถล่มตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับบอกว่าน่าจะเป็น เทรดเดอร์ที่มีการเก็งกำไรที่มีการเล่น leverage สูงนะครับ ก็ต้องดูไปว่า ใครที่อยู่เบื้องหลังแต่ว่าจีนซึ่งเป็น เจ้าหนี้รายใหญ่อันดับ2ของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับรองจากญี่ปุ่นเท่านั้นเองเพราะว่าญี่ปุ่นตอนนี้ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ มากกว่า1ล้านล้านเหรียญส่วนจีนนะครับตัวเลขล่าสุด อยู่ที่8แสนล้านเหรียญไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าสงครามภาษีในครั้งนี้นะครับจะทำให้ จีนเองนะครับออกจากพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็คือดั้มทิ้งนะครับพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐออกไปเลยมีบางรายงานนะครับบอกว่า จำนวนหรือว่าปริมาณพันธบัตร สหรัฐที่รัฐบาลจีนถือครองอยู่ตอนนี้อาจจะลดลงเหลือประมาณ 700,000 ล้านแล้วก็ได้นะครับ ผลจากความขัดแย้งนะครับในสงครามทางด้านการค้ารวมทั้งทางด้านการเมืองอีกด้วย นอกจากนี้นะครับนี่คืออีกมาตราหนึ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาอาจจะเล่นแรงกับจีนก็คือเรื่องการถอดถอนบริษัทจีนออกจากตลาดหุ้น ของทางด้านสหรัฐ สกอตต์ เบเซนส์นะครับรัฐมนตรีคลังนะครับในการพูดคุยกับ Fox Business ในวันพุธ อธิบายว่าการที่จีนเพิ่มภาษีสินค้า ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับเป็น 84% ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ เขาบอกว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายที่จีนไม่ต้องการมาเจรจาด้วยเพราะพวกเขาเป็นผู้ที่กระทำความผิดที่เลวร้ายที่สุดในระบบการค้าระหว่าง ประเทศนะครับ เมื่อถูกถามว่าวอชิงตันกำลังพิจารณา ถอดถอนบริษัทจีนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐหรือไม่เบเซนระบุว่าทุกทางเลือกนะครับอยู่บนโต๊ะอยู่ และก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจขั้นสุดท้ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ในปัจจุบันมีบริษัทจีนอยู่286แห่งรวมถึงอาลีบาบาซึ่งเป็นหนึ่งใน ผู้ค้าปลีกและผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลก จดทะเบียนอยู่ใน ตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับ เบเซนบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับทรัมป์นะครับว่าจะเอาอย่างไง ถ้า จะขับไล่หรือว่าถอดถอนบริษัทจีนนะครับ ออกจากตลาดหุ้นนี่ก็ จะเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามที่ผ่านมานะครับจีนก็มีการเตรียมความพร้อมหรือว่ามียุทธศาสตร์ ที่ ต้องการถอยห่างจากการพึ่งพาตลาดสหรัฐแล้วนะครับ ภาษีเพิ่มเติมสำหรับสินค้าจากจีนที่ระดับ 125% นะครับมีผลทันทีที่ทรัมป์ประกาศ แต่ว่าจีนเองก็คงจะไม่ได้รับผลกระทบกระเทือนมากนักจนเกินไปพอล กอนซารอฟนักวิเคราะห์การเงินที่มีประสบการณ์นะครับและเป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัท RPA นะครับ บอกว่าจีนอาจดำเนินการปรับสมดุลของการค้า ต่างประเทศอย่างรวดเร็วเพื่อตอบโต้สงครามภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ เพราะว่าการค้าระหว่างจีนกับกลุ่ม BRICS ตอนนี้มีมูลค่ามากกว่า1ล้านล้านดอลลาร์แล้ว การค้าระหว่างจีนและรัสเซียทำสถิติสูงสุดที่ 37,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2567 ที่ผ่านมา และนอกจากนี้จีนได้กระจายตลาดส่งออกโดยการส่งออกไปยังกลุ่มอาเซียนเพิ่มขึ้น 12% ในปีที่แล้ว โครงการ1แถบ1เส้นทางของจีน ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาห่วงโซ่อุปทาน หลายสาย ซึ่ง หลายสายขณะนี้เริ่มดำเนินการแล้วและจะไม่ขยาย ไปถึงสหรัฐอเมริกา หากจีนเพิ่มการส่งออก ไปยังตลาดนอกสหรัฐได้ 8.5% ต่อปีนะครับเพิ่มทุกๆปี นะครับ จีนจะสามารถชดเชยการพึ่งพาปริมาณการส่งออกไปยังสหรัฐได้ทั้งหมดภายในระยะเพียง2ปีเท่านั้น นะครับ นี่คือการกระจายความเสี่ยงของจีนซึ่งมีการดำเนินมา พักใหญ่แล้วมาฟังความเห็นของหวังอี้นะครับรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน ที่ออกมาแสดงความเห็นว่าแทนที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเอง วอชิงตันพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ และโยนความผิดให้ผู้อื่นโดยใช้วิธีการกำหนดภาษีรวมถึงการข่มขู่ และยื่นคำขาดนี่คือ สิ่งที่ทางจีนยอมรับไม่ได้เพราะว่าจีนเองนะครับเป็นประเทศที่ ชอบที่จะมีการพูดคุยกัน แล้วในลักษณะที่อ้อมชอมกัน ในลักษณะที่ เคารพท่าทีของซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ มาใช้วิธีการข่มขู่เพราะว่าจีนก็ถือดีว่าตอนนี้ มีเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง มี ระบบ supply chain ที่ดีที่สุดในโลกมีความสามารถในการแข่งขันนะครับจีนเองก็เป็นโรงงานผลิตสินค้าต่างๆทั้งหลาย ให้กับโลก เศรษฐกิจจีนมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกแต่ถ้าหากว่า ดูในแง่ของความเสมอภาคของอำนาจซื้อนะครับหรือว่า purchasing power parity ขนาดเศรษฐกิจของจีนแซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปนานแล้วนะครับไปนานหลายปีแล้ว นอกจากนี้เองจีนก็เป็นเจ้าโลกใน เรื่องของการผลิตรถยนต์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง electric vehicle นะครับ EV ในเวลานี้ บริษัทรถยนต์ของจีนตอนนี้ตีตลาดไปทั่วโลก เลยทีเดียวแม้ว่าทางสหรัฐอเมริกาจะ มีการตั้งมาตรการกีดกันการค้านะครับไม่ให้จีนสามารถส่งออกรถยนต์ EV เข้าไปได้นะครับแต่ว่า รถ EV ของจีน เป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการนะครับ จากการที่ทรัมป์เองประกาศเก็บภาษี 25% สำหรับรถยนต์ที่ส่งเข้าตลาดสหรัฐนี่ ก็จะทำให้ ตลาดรถยนต์ของโลกนี่ปั่นป่วน หุ้นบริษัทรถยนต์ทั่วโลกก็เลยมีการปรับตัวลง ในวันพุธที่ผ่านมานะครับ ไปดู หุ้นของ Valeo นะครับ ซัพพลายเออร์ชิ้นส่วน รถยนต์ของฝรั่งเศส หุ้นลง 7.1% ในวันพุธ หรือร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดของดัชนี Stoxx 600 ทั่วทั้งยุโรป Volkswagen Mercedes-Benz และ BMW ของเยอรมนีราคาลงประมาณ ราคาหุ้นนะครับลงประมาณ 2% โดย BMW นะครับ ทำจุดต่ำสุดใหม่ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว ในเอเชียนิสสันและโตโยต้าของญี่ปุ่นลดลง 7% และ 2.6% ตามลำดับ มาตรการการค้าตอบโต้ของทรัมป์นะครับ ถูกนำมาใช้แยกกันและไม่รวมกับภาษีรถยนต์ที่มีอยู่ในสหรัฐนะครับตามข้อมูลจาก S&P Global อย่างที่ได้เรียนฟังได้ทราบนะครับ สหรัฐได้กำหนดอัตราค่าธรรมเนียม 25% สำหรับรถยนต์ต่างชาติทั้งหมด ที่นำเข้าสู่ประเทศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ทำเนียบขาวระบุด้วยว่าจะกำหนดภาษีสำหรับชิ้นส่วนรถยนต์บางรายไม่เกิน วันที่ 3 พฤษภาคม นักวิเคราะห์ เตือนว่าผู้ผลิตรถยนต์เยอรมนีมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากมาตรการ การค้าของทางด้านสหรัฐอเมริกา ด้วยเหตุนี้เองทางสหภาพยุโรปจึง ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการที่จะตอบโต้โดนัลด์ทรัมป์เพราะว่าภาษีที่ทรัมป์เก็บ กับ EU นะครับ 20% เป็นอัตราที่สูงมากทำให้ บริษัทของทางด้านสหภาพยุโรปไม่มีความสามารถในการแข่งขันในการส่งเข้าตลาดของสหรัฐ ก็ต้องจับตาดูกันนะครับ จากนี้ไปจนถึง 3 เดือนข้างหน้าว่าการเจรจาต่อรองเรื่อง การค้าระหว่างสหรัฐอเมริกา กับประเทศต่างๆนะครับจะออกมาในรูปแบบใด โดยที่จะเป็นการเจรจาในลักษณะของทวิภาคีนะครับ สหรัฐกับประเทศคู่ค้าตัวต่อตัวนะครับ สมมติว่าไทยเราอยู่ในอาเซียนเราต้องการ ตั้งตัวแทนของอาเซียนไปคุยกับทรัมป์เนี่ยไม่ได้นะครับต้องคุยตัวต่อตัว เมื่อคุยตัวต่อตัวทรัมป์ก็จะมีอำนาจในการต่อรอง มากกว่าประเทศอื่นๆแต่ที่สำคัญจะมีการเจรจาระหว่างจีนกับทางด้านสหรัฐอเมริกาหรือไม่เพราะว่าทรัมป์มาในแนวนี้เนี่ยสีจิ้นผิงก็คงจะไม่อยากพูดคุยด้วย เนื่องจากว่าทรัมป์ใช้วาจาที่ก้าวร้าวเป็นอย่างมากกับจีนและมีการประกาศสงครามภาษีก่อนโดยที่ไม่มีการเจรจากันก่อนไม่มีการส่งคำเตือน นะครับใน ลักษณะที่ ยอมรับกันได้เพราะว่า ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศกำแพงภาษีทุกคนคิดว่าทรัมป์คงจะประกาศไม่เกิน 10% นะครับบ้านเราก็คิดว่าทรัมป์จะเก็บเราประมาณ 11% แต่พอเอาเข้าจริงนะครับทรัมป์กลับประกาศในอัตราที่สูงนะครับ 36% สำหรับไทย รวมทั้ง 54% สำหรับจีนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนช็อกนะครับแต่หลังจากที่ตลาดหุ้นของสหรัฐร่วงหนักทรัมป์ก็ยอมถอยนะครับนี่คือแท็กติกที่ดึงเข้าดึงออกของโดนัลด์ทรัมป์นักเจรจา สำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ